คุณกำลังรู้สึกเหมือนตกอยู่ในสนามแข่งขันที่มองไม่เห็นอยู่ใช่ไหมครับ สนามแข่งขันที่เต็มไปด้วยภาพความสำเร็จ ภาพวันหยุดพักผ่อนหรูหรา ภาพชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบของคนอื่น ภาพที่ตอกย้ำให้คุณต้องถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมชีวิตฉันถึงยังไม่ไปถึงจุดนั้นสักที นี่คือปรากฏการณ์ที่ร้ายกาจที่สุดอย่างหนึ่งในยุคปัจจุบัน การเปรียบเทียบชีวิตในโลกโซเชียลมีเดีย เรามาดูกันว่า ภาพลวงตาแห่งความสุขที่คนอื่นสร้างขึ้นบนหน้าจอ ได้ทำให้ชีวิตจริงของคุณ จมดิ่งลงสู่ความเครียดและความผิดหวังได้อย่างไร
เราต้องยอมรับความจริงที่ว่าโซเชียลมีเดียไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณมีความสุข แต่ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณเสพติด และอยู่บนแพลตฟอร์มให้นานที่สุด เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการทำให้คุณเสพติด คือความอยากรู้อยากเห็น และความรู้สึกด้อยกว่า สถิติทางสาธารณสุขทั่วโลกและในประเทศไทย ชี้ให้เห็นตรงกันว่า อัตราการเกิดโรคซึมเศร้า และภาวะวิตกกังวลในกลุ่มคนวัยทำงานและวัยรุ่น พุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับการเติบโตของสื่อสังคมออนไลน์ เราไม่ได้กล่าวโทษแพลตฟอร์มโดยตรง แต่เรากำลังชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ยิ่งเปรียบเทียบมากเท่าไหร่ ความสุขส่วนตัวยิ่งลดลงเท่านั้น
กับดักที่ 1 ฉากตัดต่อของชีวิต สิ่งที่คุณเห็นบนหน้าจอคือฉากตัดต่อที่ดีที่สุดของชีวิตคนอื่นครับ มันคือการคัดเลือกเฉพาะส่วนที่สวยงาม ส่วนที่ประสบความสำเร็จ ส่วนที่ดูมีคุณค่ามาประกอบรวมกัน คุณเห็นเพื่อนได้งานใหม่ที่เงินเดือนดี แต่คุณไม่เห็นว่าเขาต้องทะเลาะกับคนในครอบครัวเกือบทุกวันเพราะเรื่องส่วนตัว คุณเห็นคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศหรูหรา แต่คุณไม่เห็นว่าเขากำลังเป็นหนี้บัตรเครดิตเพื่อภาพลักษณ์นั้น และเมื่อคุณเอาชีวิตเบื้องหลังที่ยุ่งเหยิงและมีข้อผิดพลาดของคุณ ไปเปรียบเทียบกับชีวิตเบื้องหน้าที่ผ่านการตัดต่อแล้วของคนอื่น ความเครียดและรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวจึงเกิดขึ้นทันที บางคนอาจจะแย้งว่าโซเชียลมีเดียก็มีด้านดีนะ เอามาเป็นแรงผลักดันได้ ใช่ครับ มันอาจจะมีด้านดี แต่จะมีสักกี่คนที่ทำแบบนั้นได้จริง ๆ สำหรับคนส่วนใหญ่ การเปรียบเทียบนั้นจะทำงานในทิศทางตรงกันข้าม มันกลายเป็นการสร้างเพดานทางความคิดที่จำกัดความเชื่อมั่นในตัวเอง
กับดักที่ 2 ต้นทุนชีวิตที่มองไม่เห็น นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดที่เราต้องทำความเข้าใจครับ ต้นทุนในแต่ละด้านของชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน ต้นทุนทางการเงิน คุณเห็นเพื่อนเปิดธุรกิจใหม่ที่ดูดี แต่คุณไม่รู้ว่าเขาได้รับมรดกเป็นเงินทุนตั้งต้นมาเท่าไหร่ ต้นทุนด้านเวลา คุณเห็นคนอื่นมีหุ่นดี สุขภาพดี แต่คุณไม่รู้ว่าเขาไม่ต้องทำงานล่วงเวลาเหมือนคุณ และมีเวลาออกกำลังกาย 2 ชั่วโมงต่อวัน ต้นทุนด้านโอกาส คุณเห็นคนได้โอกาสที่ดี แต่คุณไม่รู้ว่าเขาต้องใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ หรือเครือข่ายมานานนับ10 ปี
การเปรียบเทียบนั้นจึงไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งครับ คุณกำลังเอาศูนย์ของชีวิตคุณ หรือสิ่งที่คุณเพิ่งเริ่มต้น ไปเทียบกับ10ของชีวิตคนอื่น หรือสิ่งที่เขาใช้เวลาสร้างมานานแล้ว หรือสิ่งที่เขาได้มาด้วยต้นทุนที่คุณไม่มี การเปรียบเทียบที่ถูกต้อง คือการเปรียบเทียบตัวเองในวันนี้กับตัวเองเมื่อวาน ไม่ใช่การเปรียบเทียบกับภาพที่สมบูรณ์ของคนอื่น
เป้าหมายสูงสุดของซีรีส์นี้ คือการพาคุณออกจากสนามแข่งขันนี้ และกลับมาเล่นตามเกมชีวิตของคุณเอง 1. การยอมรับความจริงเรื่องต้นทุน เมื่อคุณเห็นภาพความสำเร็จของใคร ให้คุณฝึกถามตัวเองว่า ฉันรู้ไหมว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ ต้นทุนชีวิตที่เขาสร้างมานานแล้วคืออะไร การตระหนักถึงต้นทุนที่ไม่เท่ากัน จะช่วยลดแรงกดดันลงได้ทันที 2. ตั้งมาตรวัดความสุขภายใน หยุดใช้ตัวชี้วัดภายนอก เช่น ยอดผู้ติดตาม ยอดไลค์ สถานะทางสังคม มาวัดคุณค่าของตัวเอง ให้ใช้ตัวชี้วัดภายในแทน เช่น วันนี้ฉันได้ใช้เวลากับคนที่ฉันรักหรือไม่ วันนี้ฉันได้เรียนรู้ทักษะใหม่หรือไม่ คุณไม่จำเป็นต้องเลิกใช้โซเชียลมีเดีย แต่คุณต้องเป็นผู้ควบคุม ไม่ใช่ผู้ถูกกระทำ ต้องจำกัดเวลาการเปรียบเทียบ กำหนดเวลาชัดเจนในการเข้าชมแพลตฟอร์ม ที่ไม่ใช่เพื่อการทำงาน เช่น 10 นาทีต่อวัน และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสร้างสรรค์ ไม่ใช่เพื่อเสพ จงใช้เวลาส่วนใหญ่บนแพลตฟอร์ม เพื่อสร้างมูลค่า หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่นการเขียน การตัดต่อ การหาข้อมูล แทนที่จะใช้เพื่อเปรียบเทียบ และผลาญเวลา
ใจความสำคัญใน part 1คือ ความเครียดจากการเปรียบเทียบเป็นเพียงภาพลวงตาที่สร้างขึ้นจากการตัดต่อชีวิตคนอื่น และการเพิกเฉยต่อความจริงที่ว่า ต้นทุนชีวิตเราไม่เท่ากัน จงเล่นตามเกมชีวิตของคุณเองครับ ไม่ต้องกังวลว่า คุณอยู่ที่0ในขณะที่คนอื่นอยู่ที่ 10 เพราะ 10 นั้นอาจจะเป็น 10 บนกระดาษที่โกหกก็ได้ สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ เปรียบเทียบตัวเองในวันนี้กับตัวเองเมื่อวาน และก้าวไปข้างหน้าตาม step ของคุณอย่างมั่นคง ใน part 2 ซึ่งเป็นตอนจบ เราจะเจาะลึกไปที่ความจริงเบื้องหลังภาพสวยๆ เหล่านี้ ภาพที่คนอื่นโชว์มา เขาอาจจะสร้างมานานแล้ว หรือเขาอาจจะโกหก สร้างภาพก็ได้ และเราจะสร้างมาตรวัดความสุขที่เป็นอิสระจากความคิดเห็นของคนอื่น เราตระหนักว่าการเปรียบเทียบชีวิตเบื้องหลังที่ยุ่งเหยิงของเรา กับฉากตัดต่อที่สวยงามของคนอื่นนั้นไม่ยุติธรรมอย่างยิ่ง และที่สำคัญที่สุด ต้นทุนชีวิตของคนเรานั้นไม่เท่ากัน ถ้าใน part 1เรายอมรับว่าเรากำลังแข่งในสนามที่ผู้เล่นใช้กฎที่บิดเบือน ใน part 2นี้ ถึงเวลาที่เราจะต้องทวงคืนความสุขกลับมา และเรียนรู้ที่จะเล่นตามเกมชีวิตตัวเองอย่างแท้จริงครับ เราจะทำอย่างไรให้เราหลุดพ้นจากวงจรความเครียดนี้ และสร้างมาตรวัดความสุขที่เป็นอิสระจากความคิดเห็นของคนอื่น
เราต้องทำลายมายาคติที่ว่า สิ่งที่ฉันเห็นบนหน้าจอ คือความจริง ลงไปให้ได้ก่อน กับดักที่ 3 ภาพที่สร้างมานานแล้ว หรือภาพที่โกหก คุณต้องเข้าใจว่าสิ่งที่คนอื่นโชว์มานั้น มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่จะเป็นสิ่งต่อไปนี้ 1. สิ่งที่สร้างมานานแล้ว ภาพความสำเร็จที่ดูเหมือนปังในวันนี้ อาจเป็นผลมาจากการสร้างมานานแล้ว 5-10 ปี เช่น การได้ยอดผู้ติดตามมหาศาล คือผลจากการสร้างเนื้อหามาอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาหลายปี แต่เขาไม่ได้โชว์ช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นเลย คุณเห็นแต่ผลผลิตสุดท้าย 2. สิ่งที่โกหก หรือสร้างภาพ นี่คือความจริงที่เจ็บปวดที่สุดครับ หลายสิ่งที่คุณเห็นไม่ได้เกิดขึ้นจริง หลายคนสร้างภาพการเงินที่ร่ำรวย ภาพความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ เพียงเพื่อรักษาภาพลักษณ์ หรือความน่าเชื่อถือในการทำงานบางอย่าง ตัวอย่างเช่น อินฟลูเอนเซอร์บางคนที่สอนเรื่องการเงิน อาจสร้างภาพการใช้ชีวิตหรูหรา เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือในฐานะคนประสบความสำเร็จ ทั้งที่ความจริงแล้ว พวกเขาไม่ได้ร่ำรวยจากธุรกิจหลัก แต่ร่ำรวยจากการขายคอร์ส หรือขายภาพลักษณ์นั้นต่างหาก เมื่อคุณตระหนักว่าสิ่งที่คุณกำลังเปรียบเทียบอยู่นั้น อาจเป็นเพียงการแสดง หรือยอดภูเขาน้ำแข็งของความพยายามที่ซ่อนอยู่ ความเครียดจากการเปรียบเทียบก็จะลดลงแต่กว่าครึ่งทันที
แก่นแท้ของการเอาชนะความเครียดนี้คือการเลิกเปรียบเทียบศูนย์ตัวเองกับ 10 คนอื่น การเปรียบเทียบศูนย์คือศักยภาพที่คุณมีณจุดเริ่มต้น กับ 10 คือผลลัพธ์ที่คนอื่นสร้างมาแล้ว เป็นการเปรียบเทียบที่ผิดฝาผิดตัว และทำร้ายตัวเองที่สุด 1. วางอีโก้ที่อยากเอาชนะผู้อื่น ความเครียดที่แท้จริงไม่ได้มาจากภาพความสุขของคนอื่น แต่มาจากอีโก้ของเราที่รู้สึกว่า ฉันก็ควรทำได้ดีเท่าเขา หรือว่าฉันดีกว่าเขาทำไมถึงไม่สำเร็จ การแก้ไขคือยอมรับว่า โลกนี้เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญ และความสำเร็จไม่ได้มีเพียงเส้นทางเดียว คุณอาจจะอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง แต่คุณแค่ต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่น เพราะต้นทุนหรือเงื่อนไขของคุณไม่เอื้ออำนวยเท่านั้น 2. การสร้างมาตรวัดความสุขที่เป็นอิสระ ถ้าคุณไม่สามารถใช้ตัวเลขภายนอกมาวัดคุณค่าได้ คุณต้องสร้างตัววัดภายในขึ้นมาแทน ความสุขไม่ได้วัดที่การครอบครอง แต่วัดที่ความก้าวหน้า เราควรหยุดถามว่าฉันมีบ้านใหญ่เท่าเขาไหม แต่ควรเริ่มถามว่า วันนี้ฉันได้ก้าวหน้าไปจากเมื่อวานแล้ว 1%หรือไม่ เช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การแก้ไขปัญหาที่ค้างคา การใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ การวัดความสุขด้วยความก้าวหน้า จะทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม แม้ในวันที่ยังไม่มี 10 เหมือนคนอื่น เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังเดินตามสเต็ปของชีวิตคุณเองอย่างถูกต้องแล้ว
เราต้องทำลายความเชื่อผิดๆที่ว่า ความสำเร็จเป็นเกมที่ผลรวมเป็นศูนย์เสียก่อน ลองคิดดูง่ายๆนะครับ การที่คนอื่นเขารวยขึ้น ประสบความสำเร็จขึ้น มีบ้านใหญ่ขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น มันไม่ได้ทำให้เงินในบัญชีของคุณลดลงแม้แต่บาทเดียวเลย จริงไหม โลกนี้ไม่ได้มีชิ้นเค้กแห่งความสำเร็จอยู่เพียงชิ้นเดียวให้เราต้องแย่งชิงกัน ความสำเร็จของเพื่อนอาจเป็นแรงบันดาลใจ หรือเป็นโอกาสให้คุณได้เรียนรู้ แต่ไม่ใช่การคุกคามต่อสถานะของคุณ ความมั่งคั่งของผู้อื่นอาจเป็นหลักฐาน ที่แสดงให้คุณเห็นว่าการประสบความสำเร็จนั้นเป็นไปได้ และเป็นทรัพยากรที่วันหนึ่งคุณอาจจะไปร่วมงานด้วยได้ ความเครียดจากการเปรียบเทียบจึงเป็นเพียงการลงโทษตัวเอง ด้วยสิ่งที่ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณเลย กับดักที่ 4 วางอีโก้ที่อยากเอาชนะผู้อื่น ความเครียดที่แท้จริงไม่ได้มาจากภาพความสุขของคนอื่น แต่มาจากอีโก้ของเราที่รู้สึกว่า ฉันก็ควรทำได้ดีเท่าเขา หรือฉันดีกว่าเขาทำไมถึงไม่สำเร็จ การแก้ไข ยอมรับว่าโลกนี้เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญ และความสำเร็จไม่ได้มีเพียงเส้นทางเดียว คุณอาจจะอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง แต่คุณแค่ต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่น เพราะต้นทุนหรือเงื่อนไขของคุณไม่เอื้ออำนวยเท่า
เรามาดูกันว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อหลุดพ้นจากอิทธิพลของภาพลวงตาเหล่านี้ เทคนิคจำกัดการรับรู้ คุณต้องควบคุมสิ่งที่สมองคุณเห็นอย่างเด็ดขาด เช่น ยกเลิกการติดตาม ยกเลิกการติดตามบัญชีที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า โดยไม่มีเหตุผลที่เป็นประโยชน์ต่อการเติบโตของคุณทันที กำหนดเวลา ใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อการเสพข้อมูล ไม่เกิน 10-15 นาทีต่อวัน และใช้มันเพื่อสร้างมูลค่า หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แทน การสำรวจความรู้สึก ทุกครั้งที่เลื่อนหน้าจอ ให้หยุดและถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันเห็นตอนนี้กำลังทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น หรือแย่ลง ถ้าแย่ลง ให้วางโทรศัพท์ทันที
เทคนิคการยอมรับเบื้องหลังของตัวเอง
สิ่งที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ในเบื้องหลังของชีวิตคุณ ความยากลำบาก ความผิดพลาด ความไม่สมบูรณ์แบบ คือวัตถุดิบที่มีค่าที่สุดในการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน จงภูมิใจในเบื้องหลังของคุณ เพราะมันคือหลักฐานที่แสดงว่าคุณกำลังต่อสู้อยู่อย่างจริง ๆ ใช้เบื้องหลังเป็นแรงผลักดันที่แท้จริง ความรู้สึกล้มเหลว หรือด้อยกว่าที่เกิดจากการเปรียบเทียบ จงเปลี่ยนมันเป็นพลังงานในการลงทุนในทักษะ เพื่อให้คุณมีสิทธิ์ที่เป็นของคุณเองในอนาคต ความสุขที่แท้จริงจึงเป็นอิสระจากความเห็นของคนอื่นครับ มันมาจากการที่คุณสามารถมองตัวเองในกระจก และพูดได้อย่างเต็มปากว่า ฉันได้เล่นตามเกมชีวิตของฉันเองอย่างถึงที่สุดแล้ว
ใจความสำคัญใน part ที่ 2 ซึ่งเป็น part สุดท้ายคือ คุณมีอำนาจในการเลือกที่จะเชื่อในความจริงเบื้องหลังของตัวเอง มากกว่าภาพลวงตาเบื้องหน้าของคนอื่น จงอย่ากลัวที่จะอยู่ที่ศูนย์ในวันนี้ เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังทำตาม step ที่ถูกต้องของชีวิตคุณเอง ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่การมี10เหมือนคนอื่น ความสำเร็จที่แท้จริง คือการบรรลุความสุขและความก้าวหน้าที่วัดผลได้จากมาตรวัดภายในที่คุณสร้างขึ้นเอง ผมขอฝากคำถามสุดท้ายไว้ให้คุณใช้เป็นเข็มทิศนำทางว่า คุณจะใช้โซเชียลมีเดียอย่างไรในสัปดาห์หน้า เพื่อให้มันเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ ไม่ใช่เครื่องมือในการเปรียบเทียบ ขอให้ทุกคนทวงคืนความสุขและความมั่นใจในตัวเองกลับมาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Manao Nok Krob จนจบซีรีส์นี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ